โอเคเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปส่งคุณพิธาขึ้นรถกัน แล้วก็ จะได้ลงไลฟ์แล้วก็เดินทางนะครับ
นายกน้อยขอกำลังใจ อยากเปลี่ยนไปกาเอาเบอร์2เด้อ ถึงเวลานายกน้อยพาเปลี่ยน น้องนักเรียน18 ปีขึ้นไป อนาคตเราจะต้องก้าวไกล คนรุ่นใหม่ไปกับพรรคประชาชน คนอุบลเราต้องไปด้วยกัน ให้เป็นความฝันคนอุบลราชธานี ให้เป็นความฝัน เปลี่ยนอุบลราชธานี
ประชาชนคือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกันไม่เคยจะเกรงกลัวมีแค่มือก็จะชูขึ้นสู่ฟ้า
การเมืองดี ปากท้องดี ลูกหลานมีอนาคต วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเข้าคูหากาเบอร์2เบอร์2พรรคประชาชน สิทธิพลเล่าหวณิชเบอร์2เบอร์2มาเปลี่ยนอุบลไปนำกัน ด้วยนโยบาย5ดี สุขภาพดี ปากท้องดี โครงสร้างพื้นฐานดี อนาคตดี การเมืองดี ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนอุบลราชธานีให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเข้าคูหากาเบอร์2เบอร์2พรรคประชาชน สิทธิพลเล่าหวณิชเบอร์2เบอร์2เปลี่ยนอบจ.อุบลสู่ยุคใหม่ทำงานดีฉับไวโปร่งใสรับใช้ประชาชน 22 ธันวากาเบอร์2เบอร์2
นี่คือประชาชนคือทุกคน ใจหนึ่งเดียวกันไม่เคยจะเกรงกลัวมีแค่มือก็จะชูขึ้นสู่ฟ้านี่ไงประชาชนนับล้านคนบนถนนไกลสุดตาทุกคนจะตะโกนวันนี้เราจะไม่เป็นทาสใคร
ใครอยากเปลี่ยนเลือกพรรคประชาชน คนอุบลมารวมกันเปลี่ยนแปลง สิทธิพลคนหนุ่มไฟแรง
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 พรรคประชาชน สิทธิพลเลาหประมุข เบอร์ 2 เบอร์ 2
นายกน้อยมีนโยบายดี เมืองน้องดีเราต้องไปด้วยกัน สิทธิพลเอาชีวิตเดิมพัน มาเปลี่ยนแปลง เมืองอุบลราชธานี
มาเปลี่ยนอุบลเป็นด้วยนโยบาย 5 ดี สุขภาพดี ปากท้องดี โครงสร้างพื้นฐานดี อนาคตดี การเมืองดี ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนอุบลราชธานี ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง
คุณพิธาก็ขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็
เข้าคูหา กาเบอร์ 2 เบอร์ 2 พรรคประชาชนสิทธิพลเล่าหประมุขเบอร์ 2 เบอร์ 2
คงจะได้ลงไลน์แล้วก็เดินทางเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้คุณพิธา
เบอร์ 2เบอร์2เบอร์2
จะ
เบอร์2เบอร์2 เบอร์ 2
มีขึ้นรถแห่ด้วยเนาะอย่างไรก็ถ้าตามแผนนะครับ
เบอร์2 เบอร์ 2เบอร์ 2
ก็จะเป็น
เบอร์ 2เบอร์2 เบอร์ 2 ใครอยากเปลี่ยนกาเอาเบอร์ 2ใครไม่อยากเปลี่ยนกาเอาเบอร์2เลย
รถแห่ในช่วงสุดท้ายตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกานะครับ
เปลี่ยนอบจ.อุบลสู่ยุค